นี่เป็นอม อืม นะคะ มันเป็นยาเรือ ตาจะเอาอะไรบ้างคะ
ขายอะไรบ้างคะแม่ค้า
สบู่เยอะๆแล้วก็มีสีชมพูสีฟ้าค่ะแล้วก็มีอันนี้ด้วยค่ะเยอะๆเยอะๆอันนี้เป็นยา
เหรอ นี่อะไรคะหน้ามีอะไรบ้าง ยาอะไรคะ
ยาเรือ
ฮะ
ยาเรือ
โอ้ ยาเรือยากาเรือเหรอ
ใช่
Fisherman Friend อ่ะแม่ค้าขายของค่ะ เรียกลูกค้าก่อนค่ะ
ลูกค้าอันนี้ใครจะขายจะขายได้เอ้ย นี่ไงคะ
เท่าไหร่คะ
ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบเหรอ มีกี่อัน มีกี่อัน นับพอ
เรียนเอากับข้าวมา ตาจะเอาอะไรคะ
ฮะ ตาว่าจะเอาอะไรอ่ะ Fisherman Friend นั่นสีอะไรอ่ะ สีอะไรคะ
ส้ม
สีส้ม
เขียว สีแดงสีเขียว
อ่ะ อ่ะ โอ้เก่งจังเลย
อ๋ออันนี้เป็นสบู่
นั่นเป็นอะไรอ่ะ
นี่หอม
โอ้ เหรอ
นี่หอมกว่าแต่อันนี้หอมกว่าอันนี้เหม็น
เหรอ ไม่เปิดหรอไม่เปิดสรุปไม่เปิดไม่ค้าไม่เปิดไม่ค้าปิดกัน
หอม
ไม่ค้าปิดกันหรอปีดิ
นั่นไงรู้แล้วจิมันเลยอยากซื้อไอติมจบแล้ว
นั่นสีอะไรคะที่ถือก็สีอะไร
ชมพู
ชมพู
ชมพูก็หอมเหมือนกันนะแต่มันเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่
เหรอ เหรอ
นี่เป็นกลิ่นสีฟ้านี่เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่นะ
อืม
ถ้าหนีบออกมามันจะเป็นกลายเป็นสายรุ้ง
เหรอ
ท้องฟ้ากลายจะเป็นสีชมพูแล้วฮ
อื
วันนี้วันอังคารต้องสีชมพู
ม อังคารสีชมพูเหรอโอ้
พุธ สีเขียว
มันพุธสีอะไร
เขียว
จริงเหรอพระพฤหัสอ่ะ
ส้ม
วันศุกร์อ่ะ
เขียว
ฮะ
ฟ้า
วันเสาร์อ่ะ
ม่วง
วันอาทิตย์
แดง
โอ้เก่ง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